ผู้ใดขึ้นต้นมะตูมได้โอ้เพื่อนเที่ยงเลยกู
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตัดหนาว
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
แต่มันมีแต่น้ำ
การแพ็คผักเนาะหลังจากที่เราเข้าสวนมานะครับ ผักที่เราเก็บอยู่ในสวนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งการแพ็ค
ไปต้มจ้ะ
อัน ผักอันนี้ก็
เพื่อนเลยละ
มีหลายอย่างหลายแนวครับแต่ว่า ขั้นตอนของมื้อนี้ก็คือแพ็คชั่งกิโลครับ
สลับกันไป
นี่ครับเราเก็บมาใส่ตะกร้ามาแล้วเนาะพี่น้อง เก็บมาแล้วเราก็มาตัดวัดขนาดครับ วัดขนาดความยาว ของต้นผักนะครับ วัดแล้วแล้วก็ ตัด แล้วแล้วก็ยัดใส่ตะกร้าจั่งซั้นล่ะครับ พอ เต็มแล้วก็เราไปชั่งตาชั่งเนาะพี่น้อง ไปชั่ง กิโลนะครับ10กิโลเอ้ย5กิโลครับ5กิโล ต่อตะกร้านะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอน การเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ชีวิตแรงงานในต่างแดนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ
เงินเดือนเท่าไหร่ก็แบบ
เฮ็ดผักเฮ็ดหมี่ เฮ็ดบักแตงเขือเทศ
เป็นงานได้หามื้อ
หลายอย่างหลายแนวครับ เทิงแพ็ค
หอดบ่นี่
การแพ็คต่างๆครับวันนี้ก็พามาเบิ่งเนาะพี่น้อง
แต่ว่า40,000นึงเด้โลกงาน
เฮ็ดผักนะครับ
ตัวก็มาหามื้อ
ผักที่เห็นอยู่ในสวนแล้วพี่น้องครับ ตัด ในเฮานะครับ
เป็นวาง
นี่นะครับการตัดการแพ็คเนาะ ตัดขนาดวัดขนาดแล้วก็ยัดใส่ ครับยัดใส่ค้อนแล้วๆนะ มาทางนี้ครับวันนี้ ทางนี้ก็เป็นการชั่งนะครับ พี่น้อง นี่ครับได้มาแล้วก็ ชั่งกิโลครับ ค้อนละ5กิโลเนาะ ต่อหนึ่งตะกร้านะครับ นี่นะครับพี่น้องครับการเฮ็ดการเฮ็ดงานให้เบิ่ง กิจวัตรประจำวันของแต่ละเฮา <laughs> อันนี้ก็เฮาที่พวกผมได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตแรงงานไทยในญี่ปุ่นนะครับ เอานะครับเบิ่งพอสังเขปเนาะพี่น้องเนาะ ในการทำงานครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับมื้อหน้าสิมีหยังมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกอะ อย่าลืมติดตามนำแหน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ